นี่นะคะ เราเตรียมตัวย้ายห้องพัก เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ คาดว่า โอ้ จะดี อาจจะดีกว่านี้ หรือเปล่า แต่ที่เนี่ยน้องพร้อมนางไม่นอนอ่ะ นางไม่ค่อยนอนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปถามข้างในก่อน นี่เข้ามาแล้วนะคะ จอนนี่เหรอ ฮะ
ก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้แหละฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 36 นาทีนะคะ ถึงห้องแล้ว อันนี้เป็นที่พักใหม่ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จ นี่ ก็ซื้อผลไม้มา ก็มีมะม่วง มีมะม่วง มะม่วงขมิ้นว่างั้น มีมะม่วงขมิ้น แม่อยากกินผลไม้เป็นอะไรไม่รู้ช่วงเนี้ย เหมือนชีวิตขาดผลไม้ไปเยอะ แล้วก็ชมพู่
ลูกหนึ่ง
นะคะ อันนี้ครับ ข้าวต้มอ้วน
นี่ด้วย
อันนี้ขนมปังจากเซเว่น อันนี้นี่ นมอ้วน คุณพ่อใส่เยอะๆ คืนนี้ลูกจะกินหมดเปล่า นี่ข้าวคุณพ่อ ข้าวคุณพ่อกล่องละ 25 บาทนะคะ เป็นข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาว ข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาว แต่ข้าวต้มเนี้ย 150 บาททุกคน มีกุ้งอยู่สองตัว ชิ้นปลาเล็กๆอยู่สองตัว แล้วก็ปลาหมึกสามสี่ชิ้น อิ่มละ ตอนนี้ก็แบ่งให้อ้วนกิน แล้วก็คุณแม่ก็กินไป นี่มีอะไรอีก แล้วคุณแม่ก็ซื้อของอย่างอื่นมา บาร์เบอร์คุณแม่อะไรเงี้ย ปะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเช่า อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารก่อน เดี๋ยวให้ดูกล้องข้างหลัง <coughs> อันนี้จะเป็นโซน โต๊ะอาหารโซนกินข้าวโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น <coughs> ผ้าม่านอย่างงี้ไฟนี้น่าเสียอันหนึ่ง ก็มีที่ปรับอากาศ <coughs> นี่เป็นโซนนั่งเล่นดูทีวีอะไรอย่างงี้
ผ่านมานะครับพบว่า
นะคะ
ตัวเนี่ยนะฮะ
นี่ก็เป็นที่นอนค่ะที่นอนเพิ่งมายังไม่ได้จัดของอะไรเลยโอ้โหซะเซอะ โอ้โห อันนี้ปลาพยูนนะคะ ปลาพยูนกับหมูน้อย
นะฮะ
ปลาพยูนกับหมูน้อย
ไว้ให้คนมาทำความสะอาดนะฮะเพราะข้างในคุณ
นี่นะคะนี่หัวเตียง ก็จะเป็นเตียงใหญ่อันนึงผ้าห่มสีขาวนั้นคือคุณแม่เอามาเอง กับหมอนอันนี้เอามาเองเพราะว่าน้องพร้อมกลัวแบบ เปลี่ยนสถานที่แล้วแบบอยากให้มีอะไรที่แบบว่าเป็นของหนองนางติดตัวมาบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาเพื่อนางจะได้อุ่นใจเนาะ นั้นก็แบบถ้าสมมติที่
ไม่แก่ไม่แก่
ผ้าห่มอะไรเงี้ยไม่พอก็เอาตรงนู้นได้
แล้วก็ตะโกนเรียก
นะคะ
ปลาปลา เป็นชื่อเล่น
นี่ก็เป็นแบบของเล่นอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆ
ผู้เป็นแม่เนี่ยนะฮะ
อันนี้จะเป็นแบบอ่างล้างหน้า นะคะแล้วก็ มีเป็นชักโครก จะแบ่งโซนกัน
ปลาขออนุญาตเข้าไปนะ ปรากฏว่านะฮะ พอทำความสะอาดได้ยินเสียงดังโครม
อันนี้ เป็นห้องอาบน้ำค่ะอุ๊ย ห้องอาบน้ำ
พร้อมกับบอกดวงวิญญาณของผู้ตายทีนี้
ห้องนุ้นแบบอันนั้นกว่าเนาะอาบน้ำคิดถึงห้องเก่าเลยอ่ะ อันนี้ฝักบัวเล็กแล้วก็
วิญญาณของนายวินัย
อันเก่าอันนั้นดีกว่า
นายรณชัยด้วย บอกว่าไม่ได้ล่วงเกินนะต้องขอขมา ที่จะถอยออกมาจากบ้าน
นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะอันนั้นอะไรไม่รู้ว่าเต็นท์เหรออะไร
นะฮะแล้วก็ทีนี้
ที่นั่งเหรอที่นั่งเสริมอะไรเงี้ยเหรอ
ปรากฏว่าโอ้โหมองส่องเข้าไปก็เห็น
อันนี้เป็นเครื่องปั่นแห้ง
บ้านอยู่เลยนะฮะ
ไมโครเวฟ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์สอบถามไป
ถังขยะจ้ะทุกคนอันนี้ก็เครื่องทำอาหารอะไรเงี้ยเตากงเตาแก๊สอะไรก็ว่าไป
รู้สึกเครียดมากเสียใจ
เตาแก๊สอันนี้ถังมันอยู่ข้างหลังใช่ปะ
ชายจะถูกพ่อตายิง
มีเตาอบขนมปังปิ้งขนมปังน้ำอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
เขยคู่นี้ทำงานด้วยกัน
นี่เป็นล้าง
บำรุงแอร์ด้วยกัน
ทำกับข้าวกินกันอะไรเงี้ย
ที่พ่อทราบข่าวว่าลูกชายถูกยิงตายนั้นเนื่องจากแฟน
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็น
โทรศัพท์มาบอก
ที่ดูดฝุ่นของ
ว่าลูกชายพ่อเนี่ยถูกยิงตายแล้วก็ร้องไห้นะครับ ตัวพ่อเองช็อกทำอะไรไม่ถูกรีบขับรถเพื่อ
ก็โดยรวมอ่ะให้ดูรวม
บ้านที่เกิดเหตุ ไม่กล้าลงคุณ นั่งดูอยู่บนรถ
เป็นไงกับห้องเก่าอันไหนดีกว่ากันคะ
ไม่ได้ ทำใจไม่ได้จริงขอนั่งอยู่บนรถดีกว่านะฮะ
น้องพร้อมกับห้องเก่าไหนดีกว่ากัน ไม่เปิดหรอกลูกไม่เปิดไม่เปิด อุ้ยพ่อทำอะไรวะน่ะพ่อทำอะไร เฮ้ยพ่อทำอะไรพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน กลัวนี่อะไรลูกอะไรอะไรเปิดเหรอ อุ้ยมีขนมอยู่ในนี้ กินขนมกัน กินขนมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวมันแข็ง ฮะ ฮะ
โดยจะมารับศพในวันพรุ่งนี้เวลา ที่นิติเวชโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ
ครับครับครับไป นางง่วงนอนอีกแล้วต้องรีบกินข้าวรีบอาบน้ำให้นาง จะนอนหรือเปล่า คืนนี้นอนให้หลับนะลูกไม่หลับแม่แย่นะ ล็อกคอมัน
ว่า ต้นนี้คล้ายๆอีสวนเลย
ลูกเขาเหรอ
อืม
ที่ตายนะ
ไม่ตาย มันจะเอาปลาดาว เนี่ย
ฮะ
มันจะเอาปลาดาว
อ๋อเห็นแล้ว
เหมือนกันนะ
ว้ายเย็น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  เย็นเย็น เอาไปไหนลูก เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้นะ ไว้ในนี้แหละ โอ้ย
ไงบ้างโกรธกันบ้างไหมคนอยู่ใจจะขาดแล้ว
ไป
มาทำบุญให้แล้วนะกินข้าวด้วยล่ะคิดถึงนะ ไหนบอกอยู่ด้วยกันนานๆไงไม่ได้อยากให้เกิดแบบนี้รักมากนะ คือโพสต์ข้อความเหล่านี้เธอไม่ได้แค่เขียน status เฉยๆเธอมีการแท็ก Facebook ด้วยคือแท็ก Facebook ของคุณแม่
ไปเข้าอยู่ในนี้เลย
ที่นายเอกชัยที่เสียชีวิตไปค่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเธอเยอะมากนะคะ
คุณพ่อเตรียมอาบน้ำให้ลูกเถอะ ถ้าไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ
คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ถ้าจะนอนเล่นก็ค่อยนอนเล่นดูทีวีทำอะไรให้เสร็จจะได้นอนเล่น
ก็คือจริงๆก็คือลูกของเธอนั่นแหละ
ก็3คนที่รอดชีวิตออกมาจากบ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็ มีการโพสต์ภาพนิ่งวงเล่าคืนวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
มาเร็วน้องพร้อม ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำให้น้องพร้อมก่อน นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูใหม่จ้า มา มาหาแม่มา หาแม่มา เร็ว หาแม่มา มา มา หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว